ชิลไฟฟ้า Forza 750 ปรับยังไง MotoRival พามาดูกัน อันดับแรกครับ คุณต้อง on ชุดสวิตช์นะครับ on ชุดสวิตช์ของรถเนี่ยขึ้นมาก่อนครับ พอหน้าจอติดขึ้นมาแล้วนะ ก็ให้กดที่ปุ่มจอยสติ๊กนะครับผมกดมาทางขวานะฮะกดมาทางขวาเนี่ย พอมามองที่หน้าจอเนี่ยแถบเมนูครับมันจะติดขึ้นมานะ ก็ให้เลื่อนมานะครับที่สัญลักษณ์ตรงนี้ชิลไฟฟ้าเนาะพอดีเราทิ้งไว้นานใช่ป่ะมันก็จะหุบกลับเข้าไป พอเรากดมาเนี่ยครับสัญลักษณ์ชิลไฟฟ้า เราก็กดขวาอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเข้ามาในการปรับเลื่อนชิลไฟฟ้าครับ และคราวนี้จะเห็นขึ้นลงคือคุณสามารถกดปรับขึ้นลงได้เลยนะเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมปรับกดขึ้น ผมปรับกดขึ้นนะครับ ให้มันสูงที่สุดนะครับ นี่นะครับก็คือระดับสูงสุดของชิลไฟฟ้า 750 ที่ทำได้ แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผมเริ่มต้นคลิปเนี่ยจะเป็นระดับต่ำสุดก็คือที่ระดับเท่านี้นะครับ
แต่ที่จริงมันมีคีย์ลัดด้วยครับ ก็คือว่าให้คุณกดปุ่มขึ้นค้างเอาไว้ประมาณ 2-3 วิครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้สังเกตที่หน้าจอมันจะปรับเป็นเมนูของการปรับ windshield ไฟฟ้า เท่านี้คุณก็กดขึ้นลงได้เลย โดยไม่ต้องมากดเลื่อนสวิตช์ด้านขวาเพื่อเข้าเมนูอีกต่อไป